สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ NJ Story อีกแล้ว
นี่นะครับน้ำชายหาดพัทยานะครับไม่ถึงกับใสมากแต่ว่า ก็เป็นทะเลที่ น่าสนใจ มีสปีดโบ๊ทด้วยทุกคนอยากเล่นกันไหม เดี๋ยวเราจะไปเดินเลียบหาดกันนะครับทุกคนไปดูว่ามีอะไร ขายบ้าง แต่ว่าบอกจริงนะว่าหาดใหญ่มาก ไม่รู้นะกี่ร้อยล้านนะสร้างหาดนี้แต่ว่าเป็นฝีมือมนุษย์นะครับ เป็นอะไรที่ เหนือธรรมชาติ ไปเดี๋ยวน้องนุ่นพาไปเดินกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณริมหาดนะครับทุกคนเป็นฟุตบาทนะฮะเราก็สามารถ มาเดินได้นะคล้ายๆ walking street แต่ว่าไม่ใช่ walking street ตรงนู้นเป็นอะไรเต็ง ตรงนู้นเป็นอะไร ฝั่งตรงข้ามเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัล พัทยานะครับ ก็คึกคักนะทุกคน คนก็กลับมาแล้วนี่ขนาด3 โมงนะครับ แล้วก็มี เก้าอี้นั่งริมหาดก็สามารถไปใช้บริการกันได้ตรงนี้เราไม่ได้นั่งนะไม่รู้กี่บาท แต่ว่าก็มีอาหารมีอะไรจำหน่ายนะครับ คึกคักคึกคักคึกคักเปิดประเทศแล้ว วันนี้น้องนุ่นอยากทานอะไรคะ น้องนุ่นบอกยังคิดไม่ออกนะคะ ของทานเยอะมากแถวนี้ เชิญชวนนะครับใครไม่รู้จะไปไหนก็มาเดินเล่นพัทยากันได้นะครับทุกคน อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีฝนนะฮะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง นี่เป็นบรรยากาศชายหาด ตอนนี้น้องนุ่นหิวนะครับเรากำลังเดินหาอะไรรับประทานกัน บริเวณหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยา เริ่มมีร้านรวงเปิดให้บริการนะครับ น้องนุ่นเล็งอะไรไว้คะ น้องนุ่นเล็งหมูทอดไว้นะครับ โอ้มีน้ำพุด้วย สำหรับเซ็นทรัลพัทยานะครับเราเคยมากันแล้ว1 ครั้งนะฮะมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่ โอ้ยเซ็นเขามีงานด้วย อันนี้มีงานด้วยนะทุกคน เอาเปล่า เอาอะไรดี เอาซี่โครง ขายยังไงครับพี่
ขีดละ50 บาทครับผมเดี๋ยวลองชั่งดูก่อนได้ครับ
ได้ลองชั่งให้หน่อยเอาสัก2 ขีด
ได้ครับ ขอ2 ขีดนะ
ครับ
เอออันนี้3 ขีด 150
มี2 ขีดไหม
นี่ครับ เดี๋ยวตัดได้ครับ
เอา2 ขีด
ได้ครับ
แล้วขนมปังขายยังไงครับ
แผ่นละ30ไม้ละ30ครับ
ไม้ละ30เอาขนมปังไม้หนึ่ง ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ครับ
มาชิมกันได้นะครับทุกคนขายถึงวันไหนพี่
ทุกวันเลยครับ
ขายทุกวันหน้าเซ็นทรัล มีเบอร์เกอร์ด้วย เอาแล้วน้องนุ่นไม่ได้กินข้าวเย็นได้ครับพี่
ไปอุ่นให้ร้อนๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับ ได้นะครับทุกคนซี่โครงหมู2 ขีดของเราเอาเลยครับน้องนุ่นเต็มที่ ครับ เป็นไงครับอร่อยไหม มาครับซี่โครงหมูของเรา หมักอร่อย ทุกคนเนื้อร่อนออกมาเลย ดีมาก อร่อยครับสำหรับวันนี้นะครับขนมปังกระเทียมครับผมไม้ละ30 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวมาชิมกันหาน้องนุ่นเอาก่อนเลยค่ะ พี่เขากิวให้ด้วยนะย่างใหม่ๆเลย ว้าว เป็นไงครับ โอเค มาครับทุกคนมากินกัน อร่อยขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ใช้เนยหอม ใบออริกาโน่ก็หอมนะครับ มีกระเทียมเล็กๆ ไปทุกคนอิ่มแล้วก็เดินกันต่อครับผม แต่น้องนุ่นจะไปรับประทานอะไรต่อนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับทุกคน นี่เอาแบบหวานๆหรือว่าจะเอาอะไรคาวๆอีก และตอนนี้น้องนุ่งฮะ คนเยอะเหรอร้านน้ำปั่นนะครับแต่คนเยอะเดินดูอีกก็ได้ครับ มีลูกชิ้นทอดด้วย มีหมึกย่าง ไก่ทอดมะม่วง ของกินหน้าเซ็นทรัลเยอะนะครับ เฮ้ยเต็งหนังไก่ที่เต็งชอบ ไส้กรอกอีสานน้ำมะพร้าวน้องนุ่นทานน้ำมะพร้าวนะครับ เอาปั่นหรือไม่ปั่น เอาปั่นมะพร้าวปั่น ขายยังไงครับพี่
แก้วละ40 ครับปั่นนมสด
แก้วละ 40 บาท
เอาแบบไหนครับ ปั่นนมสดใช่ไหม
เอาปั่นเลยครับ มีทุกวันไหมพี่หน้าเซ็นทรัล
ทุกวันครับ
ทุกวัน มาแล้วทุกคนมะพร้าวปั่นนะขอดูหน่อยค่ะ นี่แก้วใหญ่มาก40 บาทเองให้น้องนุ่นชิมดีกว่าครับ เป็นไงบ้าง อ๋อนึกว่าจะบอกเปรี้ยว <laughs> มาครับเดี๋ยวขอชิมบ้างนะครับ หวานหวานมาก อร่อย เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่าปะน้องนุ่นก็เดินต่อนะครับ ให้เดาเลยว่าต้องไป เลือกซื้อเสื้อผ้าแน่นอน เห็นไหมพี่จิ๊บเดาถูกเสมอ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ทริปพัทยาเราก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย